โอ้มื้อนี้ก็คือเก่านะครับเราก็มาอยู่ใต้ก่อหน่อไม้คือเก่านะครับก่อไผ่คือเก่า เราก็มาเบิ่งครับว่าสิมีหน่อบ่มื้อนี้ ก็ มีแหนงมีหน่อมีแหนงอยู่ครับแต่มันสิเป็นหน่อน้อยๆแน่ๆเนาะครับเป็นแหนงเป็นหยัง แต่เรามาพ้ออยู่หน่อหนึ่งนะครับ อยู่พู้นอยู่ที่เทิงๆเนาะครับอยู่ไอ้ เลิกๆพู้น บ่รู้ว่าเราสิเอาได้บ่เพราะว่าตะขอเราไอ้ วางไว้มื้อนั้นก็สิลืมเนาะครับลืมแล้วก็ไอ้พวกก็ ยืมไปใช้แล้วเนาะครับ <laughs> เดี๋ยวมาเบิ่งกันครับว่าสิได้บ่ เบิ่งกันเนาะครับว่าเราสิเอาได้บ่ก็ เดี๋ยวขออนุญาตขึ้นเอาก่อนเนาะครับ ครับผมนี่ก็เราเอาอยู่ไอ้ ชายรางนี่เนาะครับ ได้ สามหน่อตาเต่าเนาะครับกับไอ้สองแหนงเนาะครับเดี๋ยวเราจะขึ้นเอา ไอ้หน่อหนึ่งอยู่ไอ้เทิงนี้เนาะครับเดี๋ยวเราจะหาวิธีขึ้นเอาก่อนนะครับ ครับผมพี่น้องหลังจากเรา ถางปีนขึ้นเอาเนาะครับ สำเร็จครับ ได้หน่อใหญ่หน่อหนึ่งนะครับ สรุปนะครับ จะ หน่อใหญ่หน่อหนึ่งกับ ตาเต่านะครับตาเต่าสามตาเต่านะครับ กับแหนงสองแหนงนะครับ